พ่อกินข้าวหมดชามเลย โอ้ เก่งมากๆ นี่ พ่อน้ำเต้าหู้นะ เดี๋ยวเอาน้ำเต้าหู้กับน้ำขิงให้พ่อจ้า
ครีมบำรุงทั้งหน้าทั้งผิวชุดใหญ่เลยจ้ะ ขอบคุณจ้ะ นี่มันหมายความว่ายังไงว่าให้แต่สมัครไปลำบากเกินไปสุดท้ายเธอเลือกบุษบาเป็นนางเอกนั่นเหรอ เราวางตัวบุษบาไว้ตั้งแต่แรก เธอมาหลอกให้ความหวังใส่สมองทำไมเราไม่ได้อยากให้ความหวังแต่ลูกสาวพี่เนี่ยดื้อเอาแต่ใจอยากจะเป็นนางเอกน่าก็ขัดไม่ได้ แล้วอีกอย่าง ถ้านาฏไม่ทำแบบเนี้ยลูกสาวพี่ก็จะไม่จบไม่สิ้น มันก็เลยส่งลูกให้ไปอยู่ที่ลำบากลำบากนั่นเหรอนี่มันบ้าชัดๆเลย
คือผมคิดว่าตอนเนี้ยสายสมรน่าจะเหมาะเป็นนางเอกมากกว่าบุษบานะครับคุณนาฏลองเรียกมาเคลียร์หน้ากล้องหน่อยนะครับเผื่อคุณเปลี่ยนใจ
ไม่ได้ เราตกลงกับท่านนายพลเรืองเดชแล้วว่าจะให้บุษบาเป็นนางเอกแลกกับเงินทุนทำหนังเรื่องนี้ฉันคงให้สายสมรเป็นนางเอกไม่ได้ พี่แค้นก็เพราะเรื่องเงินนี่เอง พ่อถึงทำอะไรไม่เห็นหัวพี่ นี่พ่อเห็นคนอื่นดีกว่าหลานตัวเองนั่นเหรอ ก็หลานไม่มีเงินทุนนี่คะ พี่พิสมัยก็คนทำหน้าด้วยทำหนังก็ต้องลงทุน พี่ทำนิตยสาร
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ท่านนายพล นอกจากเงินแล้วก็ยังมีอิทธิพล
<laughs>
พี่สมัยสู้ไม่ได้หรอก
ตอนนี้พ่อ เรากินยาครึ่งชั่วโมงนะคะ
จริงๆ พี่พิสมัยควรจะขออนุญาตด้วยที่ไม่ให้สายสมรแสดงหนัง
พ่อมียาหลังอาหารเช้าเย็นนะคะ พ่อกินยาเล็กหนึ่งนะ
พี่ถือว่าใจดีไม่ใช่หรอคะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ฉันก็จะไปพาลูกกลับบ้าน
พ่อจะกินน้ำเต้าหู้แล้วก็น้ำขิงหลังอาหารนะคะ
เชิญค่ะ แล้วช่วยบอกสายสมรว่าไม่ต้องมาตื้อหน้าอีกนะคะยังไงนาฏก็ไม่เปลี่ยน
แก้วใหญ่นั่นคือน้ำเต้าหู้นะคะ แก้วเล็กสีดำๆนั่นคือน้ำขิงนะคะ ขอบคุณ 1,000 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่ถ้าแกทำ ส่งสารกลับมาก่อนที่คนนี้ แกต้องกลับมาทำงานกับ ตกลง ถ้าหนูทำความฝันไม่สำเร็จ หนูจะกลับมาสู่โลกความเป็นอย่างที่แม่ต้องการ ต่อให้แกต้องลำบากกว่านี้เป็นพันเท่า ความฝันของแกก็ไม่มีทางเป็นจริงขึ้นมาได้หรอก พี่เชื่อของลูกใช่ไหม
ไหวไม่รู้
ถอนหายใจเป็นรอบที่ร้องนะลูก ไม่เบื่อเลยจ้ะแม่
พ่อกำลังบี้กล้วยนะคะ
คิดถึงพี่มานะใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
บี้กล้วยไว้กินกับยา
กล้วยมันถูก
ได้ยินแว่วๆว่าคิดถึงใครเหรอจ๊ะหนูจอง
<laughs> พ่อบี้กล้วยไว้กินกับยาเพราะว่า ถ้ากลืนยาไปพ่อกลืนไม่ลง
สวัสดีจ้า
พ่อต้องกลืนกับยา
กำลังคิดถึงพี่มานะอยู่พอดีเลย ไม่รู้ว่าพี่มานะจะคิดถึงออมบ้างไหม
ตอนนี้พ่อกำลังยำยำกล้วย
พี่มานะเดี๋ยวพี่มานะนั่งก่อนนะจ๊ะ
<laughs> ยำยำกล้วยยำยำกล้วย
เดี๋ยว น้ำเย็นๆชื่นใจชื่นใจมาให้พี่นะจ๊ะ
<laughs> ยำยำกล้วยนุ่มๆ
นั้นน่ะ ที่แยกย้ายกันก็ไม่ได้บอกเลยว่า
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันสบายดี
ขอบคุณ 1,000 ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ